แรงบันดาลใจที่ทำให้คุณบอยมาเล่นพระเหรียญอย่างจริงจังครับ
พวกนี้ แรงบันดาลใจที่ทำให้ผมชอบพระเหรียญก่อนดีกว่านะครับเมื่อก่อนนะผมเล่นแต่หลวงปู่โต๊ะนะครับ เล่นจนแบบว่า ผมแม่งแตกแขนงคือเรียกว่าแตกฉานไม่ได้แตกแขนงแตกฉานแล้วกันหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ผมเล่นเป็นพระองค์แรกที่ผมเล่นอันนี้แท้นั่นแต่ยังไม่เล่นกัน ผมเล่นพระหลวงโต๊ะเป็นพระองค์แรกแล้วผมเล่นหลวงโต๊ะนี่สร้างหลายสิบพิมพ์นะ ผมเล่นจนผมเก่งหมดทุกพิมพ์ละผมใช้เวลาเก่งหมดทุกพิมพ์เนี่ย ผมเริ่มเล่นพระม.2 ม.3 ม.4 ปวชปี2เนี่ยคือใช้เวลา4ปีเนี่ยผมเก่งหมดทุกรุ่นละผมแตกฉานทุกรุ่นละ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยน จากการที่เล่นพระหลวงปู่โต๊ะเพียงอย่างเดียวนะครับ คือผมเก่งผมว่าผมเก่งตอนปวช1แล้วล่ะหลวงปู่โต๊ะนะแต่ผมแค่อยากจะเล่นพระองค์อื่นมากขึ้นเพราะว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสมัยก่อนราคาไม่แพงนะ จัมโบ้2เนี่ยองค์หนึ่ง 4,000 เองนะ ปลดหนี้เกสรน่ะ องค์หนึ่งปลดหนี้เกสรนะ 20,000 เองนะปลดหนี้เกสรองค์ 20,000 เองนะ ปลดหนี้ยันนะปลดหนี้ยันตียันนะองค์ 4,000 ยันตีองค์ละ 2,000 กนกข้าง 1,000 กว่าบาท อ๋อกนกข้าง 2,000 กว่าบาทนะครับ เมื่อก่อนมันไม่มีพระอะไรแพงอันนี้ยังไม่เอาเป็นพระใหม่ ยังไม่มีพระอะไรแพง ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเก่งหมดละ แล้วก็ไม่รวยสักทีนะเล่นแล้วก็ไม่รวยเพราะอะไรรู้ไหมหลวงปู่โต๊ะเป็นพระที่ทุกคนเนี่ย ถามราคาปุ๊บเนี่ยรู้ราคาหมดทุกคนอ่ะ พอเวลาไปถามใครก็ตามก็จะตีแพงตีแพงตีแพงช่องว่างเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยสมมติว่าองค์ละ 4,000 เนี่ยปลดหนี้ยันนะองค์ละ 4,000 คุณซื้อ 2,500 3,000 คุณก็ขายได้แค่ 4,000 3,500 4,000 ไม่เกินนี้คุณจะเหลือช่องว่างแค่ประมาณ 500 1,000 500 1,000 บางองค์เหลือช่องว่างแค่50 บาทผมก็ซื้อ50 บาท100อย่างผมซื้อเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี18 600เนี่ย ผมก็ตอนนี้ขายได้700นะครับหรือ650ก็ขายเหรียญสร้างโรงเรียนเหลือใส่ละ300นะขาย320สมัยก่อนก็เล่นอย่างนี้จริงๆฮะ ส่วน เหรียญ17นวะขายได้ 1,500 ซื้อ 1,200 ขาย 1,300 ซื้อ 1,500 ขาย 1,600 คุณไม่มีทางรวยเลย จนกระทั่งผมมาเจอ พี่วิรัตนะครับพี่วิรัตท่าพระจันทร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งนะพี่วิรัตบอกว่าพี่วิรัตเนี่ยเขาชอบพระเหรียญนะครับผมก็ อยู่กับเขา ผมก็ถามว่าพี่ยังไงดูยังไงดูยังไงเขาก็จะสอนผมว่าเนี่ยบอยดูนะถ้าเหรียญ ปี82นะหลวงพ่อเดิมเนี่ยข้างจะมีรอยแต่งๆนะเป็นข้างเรียบๆมีแต่งๆบ้างอะไรเงี้ย ผมก็รู้มาเนี่ยเอ้ยบางเหรียญเนี่ยมันเป็นรอยเลื่อยนะเป็นรอยเลื่อยๆนะแต่ซึ่งพี่วิรัตก็ยังชี้ชัดไม่ได้เพราะสมัยก่อนมันไม่มีตำราเลย ต่างคนต่างบอกเล่าพี่วิรัตจะเก่งกว่าผมเยอะแต่ผมมันไม่มีความรู้เลยผมก็ศึกษาจากตรงนั้นมา ผมเลยคิดว่าเฮ้ยถ้ากูจะเก่งพระเหรียญน่ะ กูก็ต้องซื้อเหรียญที่ไม่มีคนเล่นน่ะแต่เป็นเหรียญเก่า มันศึกษาดูอย่างเช่นหลวงพ่อศรีอานวัดลายเหรียญนึงตอนนั้น200เองนะ300เองนะครับหลวงพ่อที่ลึกในงานหล่อรูปปั้นพระสมุทร พระสุพรรณบุรีเนี่ยเหรียญหนึ่ง150 200นะแต่ข้างลอยเรื่อยเฮ้ยเราก็มาศึกษาเหรียญเก่าๆพวกเนี้ย ศึกษาเป็นรูปแบบเป็น pattern ก่อนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเหรียญทรงเลื่อยแม่งเป็นเหรียญข้างเลื่อยแบบนี้เว้ยเหรียญปั๊มข้างกระบอกเป็นกระบอกแบบนี้เว้ยเหรียญปั๊มตัดยุคเก่าเป็นแบบนี้เว้ย เราพยายามเรียนรู้ว่าเอ้ยธรรมชาติของการทำเหรียญหรือวิวัฒนาการของเครื่องจักรในยุคเมื่อ100 ปีที่แล้วเป็นยังไง เมื่อ90 ปีที่แล้วเป็นยังไงเมื่อ70 ปีที่แล้วเป็นยังไงเราพยายามจะ นั่ง time machine ย้อนกลับไปเพื่อเรียนรู้ว่าบล็อกทำยังไงตัวตัดเป็นยังไงข้างเลื่อยเป็นยังไงกระบอกเป็นยังไง จนเราเข้าใจว่าไอ้พี่เล็กสวัสดีจนเราเริ่มเข้าใจว่าอ๋อแม่งทำอย่างนี้เว้ย เราจะไม่มีทางซื้อเหรียญแพงๆเลยเพราะว่าผมดูไม่เป็น ข้อที่1ข้อที่2คือผมไม่มีตัวอย่างมาดูผมก็ไม่มีทางเก่ง ผมเลยซื้อตัวอย่างของเหรียญแท้ที่ไม่มีคนเล่นน่ะ เช่นงานศพงานฌาปนกิจงานพระราชทานเพลิงศพ ผมมาซื้อเหรียญพวกนี้มาดูมาศึกษาจนผมเริ่มเข้าใจอันนี้สึกหมดเลยไม่เอา สึกหมดเลยไม่เอาครับ จนผมเริ่มเข้าใจและเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าอ๋อธรรมชาติและวิวัฒนาการมันสามารถบ่งบอกยุคสมัยของเหรียญได้แม้ว่าเหรียญนั้นจะไม่ได้ระบุพศใดๆก็ตาม ก็สามารถบอกได้ว่าเหรียญเนี้ยออกคร่าวๆบวกลบไม่เกิน10 ปีบอกได้เลยนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นเซียนพระเหรียญและผมเริ่มรู้เลยว่าพระเหรียญมันมีช่องว่างเยอะมาก เช่นซื้อ 500,000 ขายได้ 600,000 โอ้โหซื้อ 300,000 ขายได้ 700,000 ทำไมมันมีช่องว่างขนาดนั้น เพราะว่าคนเล่นพระเหรียญ ดูกันไม่เป็น อันนี้คือเรื่องจริงสมัยก่อนพระเหรียญเป็นอะไรที่เล่นยากที่สุดเพราะว่าเก๊เหมือน คำว่าเก๊เหมือนแม่งหลอกหลอนเซียนพระมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ คำว่าเก๊เหมือนของพระเหรียญเนี่ยมันหลอกหลอนเซียนพระมาตลอด เมื่อ30 ปีที่แล้ว20 กว่าปีเนี่ย มันหลอกหลอนว่าเฮ้ย อย่าเล่นพระเหรียญนะพระเหรียญเก๊เหมือนพระเหรียญเก๊เหมือนพระเหรียญเก๊เหมือน คนมันเลยไม่เล่นเหรียญนะเหรียญมันเลยถึงถูกไง พระเหรียญเลยถูกไงเพราะว่าคนไม่เล่นไง